ชุดเดียวแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเลิกไปแล้วอะครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้ผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้าไปจะเข้าวงเฉลียงผมก็จะเข้าไปทำงานตัวเองแต่พอทำงานตัวเองแล้วแลดูไม่ค่อยแข็งแรง พี่จิกที่ในฐานะที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นโดยทำเป็นวง
เป็นวงเฉลียง
พอทำเป็นวงกำลังวงกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดพุทธิปัญญาว่างั้นก็เอาชื่อเฉลียงนี่แหละมาใช้กับวงนี้
อ๋ออ่ะแล้วตอนนั้นเฉลียงมีมีพวกพี่เจี๊ยบพี่อะไรพ
ก็ไปี่ชวนมา
ดี้อะไรกันหรือยัง
ก็ไปชวนว่า เจี๊ยบมาไหม
ตอนนั้นอ่าพี่เจี๊ยบวัชระพี่ดี้นิติพงศ์
ลี่มาไหม อืม ซึ่งอันนั้นเขาอยู่เดิมเฉลียง
เขาอยู่เฉลียงอยู่แล้ว
พอเขาเขาชวนมา นึกว่าชวนแล้วจะไม่มาพี่จิกบอกเออแต่ว่าไม่แน่นะพี่ดี้เขาแต่งพงแต่งเพลงแล้วเขาอาจจะไม่มาพี่เจี๊ยบเขาเป็นเพชฌฆาตความเครียดแล้วเขากำลังยุ่งเขาอาจจะไม่มาปรากฏว่ามา
อืม อืม
เออ มาก็เลย
ก็เลยมีห้าคนนั่นนะ
ครับ
อืมมีพี่พี่พี่เจี๊ยบพี่ดี้พี่แตงภูสิทธิ์ไร้ทอง
แล้วก็ไปเอา เกียงซึ่งเป็นน้อง
เกียงกิติศักดิ์เวทีวุฒาจารย์อ่า
น้องๆอยู่ที่ถาปัจจุฬามา
ที่ทับปัดแล้วก็เป็นพี่จุ้ยห้าคน
ครับ
ออกเป็นเฉลียง
ครับ
แล้วเราแล้วเรารู้ไหมว่าแล้วเราทำหน้าที่อะไรในวงเฉลียง
ผมเหลือตอน
เขาเขากำหนดไหมใครทำอะไรบ้าง
คือเนื่องจากว่า อัลบั้มชุดนั้นเนี่ยผมทำกับพี่จิกมาก่อน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะหน้าที่แรกเลยผมต้องไปกู้เงิน
<laughs>
เพราะว่าไม่มีเงินกันพี่จิกตอนนั้นก็ไม่ใช่พี่จิกวันนี้
ไม่ใช่หน้าที่อะไรในวงเลยนะเล่นดนตรีร้องหน้าที่กู้เงิน
พี่จิกใช้เงินเท่าไหร่อัลบั้มพี่จิกบอกว่าถ้าใช้ทั้งอัลบั้มเนี่ยมันก็คงจะเป็นแสน
อ่า
แต่ว่าพี่อ่ะก็ไปติดติดปะปะห้องอัดอะไรไว้ก่อนได้ แต่ว่าถ้านักดนตรีเขามาเป่าบางคนเนี่ยเขามาเนี่ย เอาพี่ต๋องเทวันมาเป่าเราอาจจะต้องจ่ายเขาก่อนค่าห้องอัดก็ตูตูไว้ก็พี่จะเอาเท่าไหร่พี่จิกก็ว่า สัก สี่ห้าหมื่นอ่ะ ผมก็ไปเลยแบงก์กรุงเทพสาขาคลองเตย
จำได้
จำได้เพราะว่าคุณชลัดเฟื่องอารมณ์อยู่ที่นั่น
อ๋อเหรอ
ผมก็ไปกู้เงินแต่ว่าญาติผมก็ทำแบงก์อยู่ที่นั่นผมก็ไปขอกู้ บัญชีของญาติญาติ ก็ได้มาห้าหมื่นพร้อมกับได้ทักทายกับชลัดเฟื่องอารมณ์ด้วย
เออเออ
ได้สองอย่างได้เพลงด้วยแล้วก็ได้เอาเพลงไปให้ชลัดฟังด้วย เผื่อชลัดเขาแบบ
เขาจะชอบ
เขาจะจะชอบหรือว่าเขาอยากจะแต่งให้อย่างนั้นนะครับ
อ่า
ผมก็เริ่มกู้เงินเสร็จผมก็เริ่มเนี่ยมาคิดมาคิดชื่อวงคิดชื่อวง แล้วก็ พอเริ่มเป็นวงเข้าจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากแล้วเพราะว่าเริ่มมีคน
ช่วยละอ่า
มาเยอะ แล้วที่ผมก็เป็นคนเอาเพลงเนี่ย ไปให้พี่เก้งที่อยู่ที่เคลียเทียเนี่ยฟังผมก็บอกพี่จิกว่าผมมีรุ่นพี่อยู่ ที่เริ่มทำค่ายทำมิวสิก ก็เลยเอาเพลงพี่จิกก็เอาเพลงให้พี่เก้งฟัง แล้วก็เหมือนเป็นแม่สื่อ เอาพี่จิกกับ
พี่เก้งมาเจอกัน
เคทีเออมาเจอกันพอสองคนนี้เจอกันผมก็สบายเลย
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่า เขาเก่งทั้งคู่
อ๋อสรุปแล้วนี่นี่นี่เป็นแบบว่าเป็นเป็นผู้สื่อสื่อสื่อสารด้วยนะ
เราก็อยู่เฉยๆใช่
คือเขาเรียกอะไรฮะเป็นผู้ดำเนินการด้วยนะ
ใช่
โอ้โห
แต่เงินห้าหมื่นเนี่ยผมไม่รู้ได้คืนหรือยังผมพอเริ่มคิดคิดเอ๊ะพี่จิกคืนหรือยังวะ
เป็นนักธุรกิจน้อยๆเลยนะเนี่ย เออตอนนี้ไปทวงได้แล้วตอนนี้ทวงได้แล้วมีแล้ว
ห้าหมื่นเนี่ย แค่นึกนึกนะ
เออ
อืม
อะไรไงฮะแล้วก็มาเป็น
ก็เป็นวง
มารวมตัวกันเป็น
เฉลียง
ชุดแรก
ชุดแรก ผมคิดว่าผม ถ้าเทียบกับนักร้องคนอื่นเนาะดูเขาจะลำบากกว่าผมเยอะ
ทำไมฮะ
ก็ไม่เคยดูรายการทีวีอ่ะกว่านักร้องคนหนึ่งจะดังได้มันลำบากอันนี้ไม่ลำบากอะไรเลย
อืม
คือพอทำเพลงปุ๊บอีกสองวันเดินดังเลย
เหรอเพราะอะไรคะ
อืม เพราะว่าไม่รู้เขายิงสปอตอะไรเขาโปรโมทอะไรไม่รู้ จากที่เคยเดินไปสามย่านไปจุฬาแบบ
สบายสบาย
สบายๆก็เริ่มแบบ
อืม
ไปมาบุญครองไม่ได้แล้วเริ่มมีคนแบบ
อืมรู้จักแล้ว จริงเหรอ
อย่างเงี้ย เออ
ที่ตอนนั้นคือห้าคนเอ่ออาเลียงเรารู้ว่าพี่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 แต่งเนี่ยเขาก็จะเป่า
ครับ
แซกใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบก็เล่นกีตาร์
ใช่ ก็ที่จริงก็เป็นนักร้องนั่นแหละครับพี่เจี๊ยบเล่นก็ร้องผมก็เกียงก็เล่นกีตาร์นี้พอมัน
ร้องด้วย ก็ร้องด้วย
เกียงก็เล่นพี่เจี๊ยบก็เล่นผมก็ก็ไม่เล่นเลยสักคนนึงก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับ
อ่ะแล้วร้องไหมอะฮะ
ร้องก็ร้องนิดหน่อยเพราะว่าร้องก็ร้องไม่เก่งอยู่แล้ว
ไม่ได้อย่างในวงอ่ะในอัลบั้มแรก อะไร
อัลบั้มแรกก็
อื่นๆอีกมากมายใช่ไหมที่ออกมา
ใช่
ก็พี่พี่พี่จุ้ยร้องกี่เพลง
ผมก็ร้องเที่ยวละไม
เที่ยวละไมอ่า
กล้วยไข่
กล้วยไข่
กล้วยน้ำว้าสองเพลงก็ดังแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องร้องเยอะ
แล้วไม่ร้องเลยไม่ร้องอีกแล้วเหรอ
ก็ร้องแบบจึ๊กจึ๊กจำแทนนิดหน่อยเวลา มันเป็นต้องการเสียงร้องหมู่ร้องประสานอะไรเงี้ยครับก็ช่วยช่วยกัน
แต่พอออกมาแต่พอออกมาสู่ตลาดเพลงนี้เปรี้ยงเลยนะ
ก็ก็ ก็ถ้าเราถ้าเราไม่พูดเข้าข้างตัวเองอะนะบางทีนักร้องก็คิดว่าตัวเองดังกันทุกคนเนี่ยนะ แต่ว่าผมว่ามันนาทีนั้นคือมันอาจจะหนึ่งมันมีสื่อ นะครับสองมันมีการทำ มิวสิกวิดีโอที่แปลกไปกว่าที่อื่น
อืม
ผมจำได้ว่า เขาส่งบทมาว่าเพลงเข้าใจเป็นเพลงซึ้ง จะให้พวกเราไล่ยิงกัน
เข้า เข้าใจเข้าใจฉันเข้าใจ
อย่างเงี้ย ฉันเข้าใจทุกอย่าง
มันเป็นเกียงร้องนะคุณเกียงอ๋อ
เลิกบังเลิกอ้ำเกียงร้องไงเราก็แต่พวกเราไล่ยิงกันเงี้ย ผมก็เอ้ย มันแบบประหลาดดีอย่างเงี้ยหรืออย่างเพลงเที่ยวละไมเงี้ย
อ๋อ
ผมก็ต้องไป ก่อนล่วงหน้าก่อนที่เขาจะไปถ่ายทำเพลงอื่น
ไปไหนก่อน
ไปเกาะเสม็ด
อ๋อ ไม่สมุยเหรอ
คือไปเที่ยวอยู่กลางโบกรถทำอะไรไปเรื่อยๆอ่ะคือประมาณว่าเอาถ่าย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 ไปก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวค่อยมารวมๆกันมันเที่ยวละไมเสร็จแล้วพอคนอื่นมาก็ค่อยถ่ายอื่นๆอีกมากมายนะครับ
อืม อืม
แล้วก็คงมีช่วงเวลา โปรโมทด้วย แล้วก็คงแบบ
ตอนนั้นเป็นยุคที่เพลงไทยกำลังเฟื่องเลยใช่ไหมคะ
ดูแปลกตา กำลัง ถึงนาทีของพี่เบิร์ด
อืม
พี่ปุ๊
อืม
พี่ปั่น
อืม
เฉลียงเนี่ยครับ
อืม แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไง ตอนนั้นตอนนั้นก็ยังเป็นนิสิตจุฬาอยู่ปีอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นไม่นับปีแล้ว ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มคิดว่าสงสัยคงจะเรียนต่อไม่ไหวแล้ว เพราะว่า
ปีปีเจ็ดยัง
อืมเพราะว่าประมาณนั้นแล้ว
ปีเจ็ด โอเค
เพื่อนผมเริ่มมาสอนแล้วอะ
อ๋อเหรอ
เพื่อนผมเข้าไปในห้อง
ไปดีกว่าบอกฉันไปดีกว่า
เฮ้ย ทำไมวิชานี้อาจารย์คุ้นๆเพราะ ปรากฏว่าเพื่อน มามาสอน
เพื่อนจบแล้วมาสอนแล้วไปทำงานไปปีสองปีแล้วกลับมาสอน
เออ เออผมก็ คงเรียนไม่ได้แล้วเกรงใจเพื่อนแล้ว ก็เลยออกมา
ออกมาอยู่กับเฉลียง
เบี่ยงเบนมาทาง
มาทางนี้เต็มตัว
ทางเฉลียงครับ
อืมแล้วพอพออัลบั้มชุดแรกออกมานี่พอมันแบบโอ้โห ความดังเริ่มมาแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงอะ
ก็รู้สึกว่าสิ่ง
มันทำตัวถูกไหม
โอ้โหทำตัวไม่ถูกครับ ไม่มีไม่มีคู่มือด้วยผิดเหมือนกันไงเพราะว่าแบบบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่า
ผิดไปเลยเหรอ
จะมาอะไรกับฉันนักหนาเข้าใจไหมครับเช่นสมมุติว่า สมมุติเขาต้องการลายเซ็นเนี่ยบางทีเราก็ไม่เข้าใจ เราก็เอาก็ซื้อเพลงไปแล้วก็ ก็ฟังไปเถอะมาเซ็นเซ็นอะไร เห็นไหม
แล้วเซ็นไหม
ก็เซ็นไปก็สงสัยไปก็ต้องกลับไปปรึกษาพี่จิกอีก พี่เขาจะเอาลายเซ็นไปทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย แล้วทำไมเขาไม่ฟังเพลงเราเขามาสนใจอะไร อย่างเงี้ยก็งงๆนิดหนึ่งจิกก็ต้องค่อยๆแบบอธิบายทำการบำบัดทางจิตให้ จุ้ยชอบนักเขียนไหมเออบอก ชอบแล้วเวลาซื้อหนังสือเขาอะ อยากเห็นหน้าเขาไหมคนเขียนอะ เออก็อยากเห็นเนาะว่าชาติกอบจิตติหน้าตายังไงลงวงสวรรค์เนี่ยเราอยากได้ลายเซ็นเขาไหมล่ะเขาเขียนเสร็จแล้วอะแต่ซื้อหนังสือเขาแล้วอะอยากอ่านหรืออยากก็อยากได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ บางทีเราก็เราก็แบบศึกษาเองไงอย่างสมมติผมก็จะบอกเพื่อนว่า เวลาเจอนักร้องนะ อย่าไปชี้เขา ผมก็จะบอกเพื่อนเงี้ย มันไม่ดีรู้เปล่า
ไปชี้ยังไงอ่ะ
ไปแบบเฮ้ยเนี่ยนี่ไงนี่ไงเงี้ยบอกไม่ดีอย่าไปชี้จะใช้มือชี้หรือปากชี้ไม่สุภาพงั้นอุ้ยอุ้ยคนนี้คนนี้มาเงี้ยอย่าทำผมก็บอกเงี้ยแล้วผมก็เดินไปกับเพื่อนแล้วสักพักหนึ่งผมก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
จันทนีสีเท้าจันทนีสีเท้าจันทนีเป็นนักวิ่งไงแบบเป็นนักวิ่งที่แบบผมชอบ
อ๋
ผมก็เฮ้ยชี้ชี้เอ้าที่มึง
เรวดี
เรวดีสีเท้าเรวดีสีเท้า
เออเรเรวดีจะดิฉันก็งงจะเรวดีสีเท้าเออ
ผมก็ เพื่อนก็บอกนั่นแหละทำไม
ทำไมจะไปชี้เขาล่ะ
ทำไมเองยังชี้เขาเลยเออไม่รู้ว่ามันอัตโนมัติไงเพราะฉะนั้นเวลาเราเวลามีคนชี้เราเงี้ยเราก็จะอ๋อ เขาอัตโนมัติเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากชี้หรอก
อืม อืม
แล้วก็เริ่มบำบัด อาการทางจิต
<laughs> ใช้คำว่าบำบัดเลยนะฮะ
เริ่มแบบว่าเหมือนเหมือนมีอาการทางจิต อืม
อืมแล้วมีแล้วแล้วแล้วแฟนเพลงเขายังไงฮะเขา ตอนนั้นตอนนั้นพี่จุ้ยเข้าใจว่าไงว่าเขากรี๊ดเพลงเราหรือว่าเขากรี๊ดรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของเรา
เขาก็ เขาก็กรี๊ดรวมกัน
อืมเขาบอกว่าน่ารักจังเลยจุ้ยน่ารักจุ้ยน่ารักจุ้ยหล่ออะไรมีไหม
ตอนแรกเราอยากให้เขาตอนแรกเราอยากให้เขาแยก แต่หลังๆก็เราก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาเราชอบผู้หญิงเราก็ชอบรวมๆเวลาเขาถามเธอชอบฉันตรงไหนเงี้ย
อืม
เราก็ ก็ชอบนะถามว่าเออ